สวัสดีครับ สวัสดี พี่เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ 4 ล้อซิ่ง โอเคครับ วันนี้ก็ จะมา เปลี่ยนคลัตช์ คูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น L47 เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคลัตช์ วิธีการถอดนะครับ ถอดแผ่นคลัตช์ออกแล้วก็ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะมีวิธีใส่ยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอเคนะครับ วิธีการถอดจานกดคลัตช์นะครับ ก็คือ คลายน็อตนี่ครับ คลายน็อตเบอร์ 12 นะครับ เบอร์ 12 ประมาณ มันมีข้างละ3 9 ตัวนะครับน็อตเบอร์ 12 นี่ครับ คลายน็อตออกมานะครับ แล้วก็เอา จานกดตัวนี้ออกนะครับ มันถอดไม่ยากครับของคูโบต้าเวลาถอดง่ายนะครับ มันจะยากตอนเราตัดท่อนนะครับนี่ครับ ตอนตัดท่อนก็ต้องหรือ พวกนี้นะครับนี่ครับถอดคานออก ต้องใช้ขาลอกด้วยนะครับ หรือว่า ต้องใช้ขาลอกนะครับแล้วก็เอา หาแมลงนะครับ มาค้ำ ใต้คานนะครับใต้คานตัวนี้ พอดีผมรื้อเกียร์นะครับคันนี้ผมก็เลย เอาไปค้ำตรงนู้นครับ ค้ำแบบนี้แหละครับแต่ค้ำตรงตัวนี้ ท่อนนี้นะครับครับผม ค้ำเสร็จปุ๊บเราก็ ดันล้อนะครับ ดันล้อ ให้มัน เคลื่อนออกนะครับ ให้มันเคลื่อนออก จนหมดนะครับ พอมันเคลื่อนออกหมดปุ๊บ ก็หาขอนนะครับมาลองครับแล้วก็ดึงลอกออกหรือว่าไม่ต้องดึงออกก็ได้นะครับ ก็ทำการ ถอด จานกดนะครับนี่เขาเรียกว่าจานกดคลัตช์นี่เรียกหวีคลัตช์นะครับ มันเรียกได้หลายอย่างครับ จานกดก็ได้หรือว่าหวีกดคลัตช์ แล้วแผ่นคลัตช์จะอยู่ข้างในครับนี่ครับตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์ คือว่าตอนนี้มันยังไม่ตรงนะครับนี่ เราต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมช่วยในการ ทำให้รูนะครับ มันจะมีเพลานะครับ เพลาส่งกำลังตัวหนึ่ง เพื่อจะสวมเข้าตรงนี้นะครับ พอดีผมได้รื้อออกไปแล้ว มันจะมีเพลาส่งกำลังสวมเข้าตรงนี้ ถ้าสมมติไม่ตรงนะครับคือว่าประกอบท่อนนี่ยากบรรลัยเลยนะครับ มันต้องมีเทคนิคในการทำ เทคนิคก็ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กกลึงเองนะครับเพื่อจะ เป็นอุปกรณ์ ช่วยนะครับในการทำให้แผ่นคลัตช์มันตรงนะครับ ตรงกับศูนย์นะครับมันจะมี คอยดูนะครับว่ามันจะมีนะครับ รูอยู่ข้างในนะครับ รูคือว่ารูศูนย์กลางมันนะครับอยู่ข้างใน นี่ครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยในการใส่แผ่นคลัตช์ให้ตรงนะครับ ถ้าสมมติเราใส่ไม่ตรง มันก็จะใส่ เพลายากนะครับเพลามันไม่ตรงกันนะครับตรงกับข้างในนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใส่เลย โอเคครับวิธีการถอดก็นี่ครับน็อตเบอร์12เนาะคลายให้หมดนะครับคลายแล้วก็เอาออกมาตอนเอาออกตอนเราจะเปลี่ยนคลัตช์นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนหวีก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนแต่แผ่นคลัตช์ก็เอาออกมาเอาแผ่นคลัตช์มันจะอยู่ข้างในครับ แล้วก็เวลาการใส่นะครับ เวลาการใส่ เราก็ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับช่วยนะครับ คือว่า เอาสวมไว้ตรงนี้นะครับคือว่ามันจะตรงศูนย์พอดีนะครับกับแผ่นคลัตช์ แล้วก็เอา น็อตใส่นะครับเอาจานกดใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ขยับหาให้ มันได้ศูนย์ตรงกลางนะครับ เพื่อจะให้เพลาของเรามันเข้าง่าย แล้วก็ไล่ขันน็อตนี่ครับ ไล่ขันน็อต9ตัวนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราใช้ตัวนี้เพื่อให้เพลานะครับมันตรงนะครับ คือว่าเวลาเราใส่ท่อนมันก็จะมีเพลายาวเพลาส่งกำลังนะครับมันจะสวมเข้าไปนะครับถ้าสมมติว่าแผ่นคลัตช์เราไม่ได้ศูนย์นะครับก็จะใส่เพลา ยากนะครับคือว่าประกอบท่อนยากมันเฟืองมันไม่เข้านะครับ ครับผม ก็ต้องหมุนไฟวินหาด้วยนะครับเพื่อให้เพลามันสวมเข้ากับ เฟืองนะครับ ให้ฟันเฟืองมันสวมเข้ากันได้ ครับผม นี่ก็เป็นคลิปการ ประกอบแผ่นคลัตช์นะครับใส่จานกด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูคลิปเต็มต่อไปนะครับเดี๋ยวตอนประกอบเกียร์เดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบเกียร์ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับผม ครับสวัสดีครับ